มูซานคิงเป็นทุเรียนในกลุ่มที่ มิติต้นเนี่ยเป็นทรงพุ่มมากกว่าเป็นฉัตร จะเป็นคล้ายๆกับกระดุมซึ่งต่างจากหมอนนะครับจะเป็น หมอนเนี่ยเขาจะเป็นฉัตรแต่ถ้าอย่างมูซานคิงนะครับอย่างกระดุมเนี่ยเขาจะเป็นทรงพุ่มซะมากกว่าเพราะฉะนั้นการแต่งกิ่งเนี่ยต้องไว้กิ่งน้อยนะครับแล้วพยายามให้โล่งเห็นไหมครับว่าให้โล่งให้โปร่งซึ่งจะต่างกับหมอนเดี๋ยวถ้ามาดูหมอนอ่ะ อย่างต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นหมอนเห็นไหมครับหมอนก็จะเป็นฉัตรเขาจะเป็นฉัตรขึ้นไปยอดจะปลายแหลมแต่ถ้ามูเนี่ย เขาจะเป็นพุ่มเห็นไหมครับเนี่ยมูนะ ต้นด้านนี้จะเป็นมูนี่จะเป็นหมอน โอเคครับ เดี๋ยวพามาดูมูซานคิงหน่อย เพราะหลายคนจะมีปัญหาเรื่องการแต่งกิ่งมูซานคิงมูซานคิงต้นนี้ผมมาแต่งกิ่งไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วผมมาแต่งกิ่งไว้นี่อยู่ในสวนของ พี่มานิดนะเห็นกิ่งนี้ไหมครับกิ่งนี้นะ กิ่งนี้คือกิ่งที่หลุดแห้งลงมานะครับนี่เป็นประเภทกิ่งเทียมที่เคยพูดเห็นไหมครับกิ่งพวกนี้เนี่ยตอนนั้นสูงเลยยังไม่ได้ปีนขึ้นไปตัดออก แต่เนี่ยอย่างกิ่งนี้เอาตัวอย่างกิ่งนี้ กิ่งนี้ก็เหมือนกัน กิ่งนี้ก็เหมือนกันจะเป็นกิ่งที่โดนปลดเองนะครับเพราะเป็นกิ่งเทียมเนี่ยเห็นไหมครับว่ากิ่งเขาจะหมดอายุละไม่มีความแข็งแรงของกิ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ ตัดสินใจแยกกิ่งแท้กิ่งเทียมออกจากทุเรียนตั้งแต่เขาอยู่ในช่วงที่ประมาณสองปีขึ้นหรือปีกว่าๆขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ไม่ต้องเปลืองอาหารมาเลี้ยงกิ่งที่ไม่จำเป็นในลักษณะนี้ออกนะครับส่วนกิ่งแท้กิ่งบนเนี่ยก็จะเป็นกิ่งแท้กิ่งพวกนี้เราต้องเลี้ยงไว้ซึ่งชั้นล่างเนี่ยนะครับก็ได้แยกกิ่งไปพอสมควรแล้ว แล้วก็การเลี้ยงท้องกิ่งนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากการไว้กิ่งหลักเพื่อให้เป็นกิ่งที่แขวนลูกก็เป็นเรื่องจำเป็นมากๆนะครับเนี่ยกิ่งใต้ท้องกิ่งเนี่ยปลดออกไปหมดแล้วนี่ผมมาปลดเมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวปีนี้ก็ต้องมาปลดอีก นะครับสำหรับมูซานคิงนะเพราะมูซานคิงเป็นทุเรียนในกลุ่มที่ มิติต้นเนี่ยเป็นทรงพุ่มมากกว่าเป็นฉัตร จะเป็นคล้ายๆกับกระดุมซึ่งต่างจากหมอนนะครับจะเป็น หมอนเนี่ยเขาจะเป็นฉัตรแต่ถ้าอย่างมูซานคิงนะครับอย่างกระดุมเนี่ยเขาจะเป็นทรงพุ่มซะมากกว่าเพราะฉะนั้นการแต่งกิ่งเนี่ยต้องไว้กิ่งน้อยนะครับแล้วพยายามให้โล่งเห็นไหมครับว่าให้โล่งให้โปร่งซึ่งจะต่างกับหมอนเดี๋ยวถ้ามาดูหมอนอ่ะ อย่างต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นหมอนเห็นไหมครับหมอนก็จะเป็นฉัตรเขาจะเป็นฉัตรขึ้นไปยอดจะปลายแหลมแต่ถ้ามูเนี่ย เขาจะเป็นพุ่มเห็นไหมครับเนี่ยมูนะ ต้นด้านนี้จะเป็นมูนี่จะเป็นหมอนอ่าถ้าหมอนจะเห็นชัดก็คือเนี่ยหมอนก็จะเป็นทุเรียนที่เป็นฉัตรขึ้นไป เห็นไหมครับความชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นการแต่งมูเนี่ยต้องไม่หวงกิ่งต้องปลดกิ่งให้เยอะๆนะครับอย่างต้นนี้เนี่ยต้นนี้ที่ผมปลูกไว้เมื่อ สองปีแล้วมั้งจะสองปีแล้วเนี่ย ต้นชุดเนี้ยคู่นี้เป็นคู่ที่ผมปลูกไว้นะครับสำหรับมูเพราะฉะนั้นการลดกิ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะเป็นพุ่มซะมากกว่าเขาจะออกกลมครับ แต่ถ้าหมอนเนี่ยเขาจะเป็นฉัตรเห็นไหมครับยอดเขาจะแหลม นี่คือความแตกต่างของมูกับหมอนในการแต่งกิ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะครับสำหรับการบริหารกิ่งของ ของมูซานคิง อ่ะวันนี้ ก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ปลูกมูซานคิงเนี่ยห้ามหวงกิ่งเด็ดขาดหวงกิ่งไว้กิ่งเยอะอัตราการเจริญเติบโตของกิ่งเนี่ยก็จะน้อยเพราะฉะนั้นการแขวนลูกเนี่ยก็จะน้อยลงเหมือนกัน นี่อย่างหมอนจริงๆแปลงนี้แก่จัดหมดแล้วนะ แก่จัดหมดแล้ว นะครับ ตอนนี้ในภาคตะวันออกเนี่ยก็ ก็ถือว่าราคาทุเรียนเนี่ยอยู่ที่ปลายฤดูแล้วราคาจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งกำลังจะโอนไปทางใต้แล้วต้นนี้แขวนอยู่เยอะเลยอ่ะ ต้นนี้ยังแขวนอยู่เยอะเลย เดี๋ยวไปดูกันสักอีกต้นสองต้นกันแล้วกัน นะครับอ่านี่เอามาให้ดูกัน ระหว่างมูกับหมอน ไปดูกันอย่างนี้ก็หมอนนะครับมูเนี่ยเน้นแต่งให้โล่งนะครับให้โล่งในลักษณะนี้ไว้จะดีมากๆนี่ก็หมอนอีกต้นหนึ่ง นะครับ อุ้ยเราเจอทุเรียนหล่น หืม เจอทุเรียนหล่น สุกจัดเดี๋ยว ต้นนี้ เดี๋ยว นี่ทุเรียนหล่น หล่นเมื่อไหร่เนี่ย น่าจะ น่าจะยังไม่นาน แสดงว่าเขายังไม่ได้มาตัดแล้วมันหล่นเหรอสุกแล้วเนี่ยสุกคาปริงหล่นน่ะ อ๋อนี่ขั้วอยู่ตรงนี้ ขั้วอยู่ตรงนี้ น่าจะหล่นเมื่อวานแล้วมั้งเนี่ยดูจาก ดูจากขั้วนะ ดูจากขั้วน่าจะหล่น น่าจะหล่นเมื่อวานเอาล่ะ เดี๋ยวลองไปไปผ่าทุเรียนหล่นกินกันดีกว่า ว่าทุเรียนหล่น จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เออ ได้ทุเรียนลูกหนึ่งนะครับเป็นทุเรียนหล่นเดี๋ยวเดี๋ยวไปผ่าทุเรียนหล่นดูว่าเป็นยังไงบ้างโอเคครับ เดี๋ยวไปผ่ากันดีกว่า นี่ หนึ่งลูก โอเค
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริช คิงส์โชบุนะครับ